ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ พระพลพูดแล้ว โดยล่าสุดพระพลพูดว่าอาตมาจึงอยากให้ทั้งลุงพลและป้าแตน หมั่นทำบุญและสงบสติอารมณ์ให้ได้ นอกจากนี้ทั้งคู่ยังมีดวงต้องออกจากหมู่บ้านกกอก แต่อาตมาไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกับคดีหรือไม่ ซึ่งอาตมาแนะนำไปว่าขอให้ย้ายที่อยู่ไปอยู่ต่างที่สักพัก เพราะหากยังอยู่ที่กกอก ไฟก็จะยิ่งถูกสุม โอกาสที่จะรอดคุกก็ยาก หากเป็นไปได้อาตมาก็อยากให้ทั้งคู่ถือศีลปฏิบัติธรรมในช่วงสามเดือนนี้ กันยายนตุลาคม พฤศจิกายน เนื่องจากตามดวงมีโอกาสจะเป็นไปได้ทั้งคู่จะโดนคดีอีกสองคดี ไม่คนใดก็คนหนึ่ง แต่ไม่ทราบว่าคนละคดีหรือคนเดียวสองคดี ส่วนลุงพล ควรจะบวช แต่หากยังไม่มีจังหวะ เพราะยังต้องต่อสู้คดีสุดท้ายอาตมา ได้บอกกับป้าแตนและลุงพลไปว่าหากบริสุทธิ์ใจก็ขอให้พูดคุยกับผู้สื่อข่าวอย่างตรงไปตรงมา ไม่ควรพูดกับแค่ยูทูบเบอร์ เพราะยูทูบเบอร์จะรุมจิกกัดสื่อ อาตมาบอกกับลุงพลกับป้าแตนว่าขอให้เชื่อในกฎแห่งกรรม ถ้าตัวเองทำต้องยอมรับกรรม อาตมามีความคิดว่าการที่ลุงพลป้าแตนถูกแจ้งข้อกล่าวหาเป็นเรื่องที่ดี เพราะทั้งสองคนจะได้เข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายเพื่อพิสูจน์ตัวเองบนชั้นศาล เมื่อศาลตัดสินแล้วไม่ว่าจะถูกหรือผิด สังคมจะได้คำตอบและหยุดแตกแยก ขอฝากคนที่ติดตามข่าวของป้าแตนและลุงพลให้ตั้งสติ ยังไม่รู้ความจริงอย่าตัดสิน ใครไปก่อน บ้านเมืองอยู่ได้ด้วยความยุติธรรม ขอให้รอศาลตัดสิน หากตัดสินคนอื่น ขอให้จงระวังบาปกรรม ที่สำคัญอย่าก้าวล่วงพ่อแม่ของป้าแตน อย่ายุยงให้คนเกลียดกัน ทุกคนเข้ามาเอาผลประโยชน์จากกกอก เวลาออก อย่าทิ้งขยะเอาไว้ ขอให้สงสารเด็กที่อยู่ เพราะโตขึ้น คนจะล้อได้ว่า ไอ้นี่อยู่บ้านกลับกรอก ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ทีมข่าวได้เดินทางไปยังวัดดานพระอินทร์ พระครูวินัยทร อนุชา อธิปัญโย หรือพระอาจารย์พล เจ้าอาวาสวัดดานพระอินทร์บอกว่า ตนพอจะทราบเรื่องที่ป้าแตนถูกแจ้งข้อกล่าวหาอยู่บ้าง เนื่องจากป้าแตนและลุงพลได้เดินทางมาพบกับอาตมาที่วัดเพื่อทำบุญกฐินจำนวน ห้าพัน บาท นัดกันไว้ล่วงหน้านานแล้ว เพื่อเจิมรถตู้ แต่สุดท้าย รถตู้เอาไปแต่งเครื่องเสียงจึงไม่ได้นำรถมา โดยเมื่อวานนี้ป้าแตนบอกอาตมาด้วยท่าทีมึนงงที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาอาตมาจึงได้เตือนสติป้าแตนและลุงพลให้ตั้งสติและใจเย็น ทั้งนี้อาตมาเคยดูดวงให้กับป้าแตนพบว่าภายในเดือนกันยายนไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนดวงของป้าแตนตกเคราะห์ชง อาจพบเคราะห์ที่คาดไม่ถึง ขอให้ทำบุญใส่บาตรเพื่อเสริมดวง ส่วนดวงของลุงพลภายในเดือนกันยายนไปจนถึงเดือนพฤศจิกายน ดวงลุงพลตกกาลกินี โดยปัญหาจะเกิดจากตัวเอง หากไม่ระวังแล้วสร้างประเด็นจะทำให้ปัญหาวิ่งเข้ามาหา อาจจะทำให้คดีความงอกเพิ่มขึ้นมาได้ ทั้งนี้เวลาลุงพลอยู่ต่อหน้าอาตมา ลุงพลจะมีท่าทีที่สงบมาก แต่อยู่ลับหลังอาตมาไม่รู้ อาตมาจึงอยากให้ทั้งลุงพลและป้าแตนหมั่นทำบุญและสงบสติอารมณ์ให้ได้ นอกจากนี้ทั้งคู่ยังมีดวงที่ต้องออกจากหมู่บ้านกกอก แต่อาตมาไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกับคดีหรือไม่ ซึ่งอาตมาแนะนำไปว่าขอให้ย้ายไปอยู่ต่างที่สักพัก เพราะหากยังอยู่ที่กกอกไฟจะยิ่งถูกสุม โอกาสที่จะรอดคุกก็ยาก ความคืบหน้าของคดีน้องชมพู่ แม่น้องชมพู่เสียใจป้าแตนเอี่ยวคดี ยกประโยคเด็ดผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นิ้วไหนร้ายก็ต้องตัดทิ้ง แม่น้องชมพู่เสียใจหากป้าแตนเอี่ยวร่วมคดีกับลุงพล คดีลูกเสียชีวิต ทำไมทำกับลูกเราแบบนั้น ยกประโยคเด็ดของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ จากคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ ข่าวดังตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเมื่อปลายเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายชัยพลวิภาหรือลุงพลได้ถูกแจ้งข้อหาหนัก ฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนา ส่วนเมื่อวันที่ สอง กันยายน อัยการได้สั่งฟ้อง นางสาว สมพรหลาโพ หรือป้าแตน ได้ร่วมกระทำผิดกับลุงพลด้วยนั้น ซึ่งล่าสุดนะครับ Facebook เรื่องเล่าเช้านี้ รายงานข่าวว่านางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่น้องชมพู่ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ป้าแตนถูกตั้งข้อหาร่วมกันกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพ มองว่าเรื่องนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมาย ถ้าไม่ได้ทำอะไรผิดก็มีหน้าที่ชี้แจงตอบคำถาม เคลียร์ตัวเองและพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองให้สังคมรับรู้ น้องเสียชีวิตแบบทรมาน ถ้าใครทำผิดก็ขอให้ได้รับโทษ กรณีป้าแตนถูกตั้งข้อหานั้น ถ้าจะเสียใจก็คือทำไมต้องทำกับลูกของเราได้ขนาดนี้ คนเป็นผู้ใหญ่ทำไมถึงทำกับเด็กแบบนั้นได้ ส่วนกรณีที่ผู้ต้องหาคดีของลูกสาวกลายเป็นญาติด้วยกันเอง แม่ก็อยากขอยกคำพูดของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่า ถ้านิ้วไหนร้าย เราก็ต้องตัดทิ้งไป เพราะเดี๋ยวจะเป็นมะเร็ง ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ว่าถึงเรื่องฮือฮา วิเคราะห์คลิปน้าแต่เกี่ยวกับหลักฐานที่อยู่ของชัยพลวันเกิดเหตุที่แน่นปังเพราะ จี พี เอส กันหน่อยค่ะ ต้องแยกการวัด จี พี เอส สวนยางออกจากพิกัดจากเบสโทรศัพท์นะคะ การพกโทรศัพท์มือถือไม่ใช่ จี พี เอส ติดตามตัว แต่มันจะบอกตำแหน่งที่อยู่ได้ในพิกัด โดยประมาณหากมีการใช้โทรศัพท์ เช้านั้นเรื่องตำแหน่งที่อยู่ในสวนยางบนเขาไม่มีปัญหา มีทั้งประจักษ์พยานและ จี พี เอส แต่จุดที่เริ่มมีปัญหาคือตอนเดินทางกลับมาบ้าน อาบน้ำ เตรียมไปรับพระ นั่นแหละเริ่มมีปัญหา และตอนไปรับพระคนเดียวยิ่งมีปัญหาหนัก เพราะจุดที่มีปัญหาไปคาบพอดีกับช่วงที่ตำรวจคาดว่าน้องชมพู่หายตัวไป กองเชียร์หลายฝ่ายจึงพยายามให้ชมพู่หายก่อนเก้าโมงให้จงได้ โดยไม่คำนึงว่ามันมีหลักฐานรองรับหรือไม่ หรือบางรายก็ยังพยายามให้ชมพู่เดินเหยียบสายไฟช็อตตายก่อนให้จงได้ ไม่สนใจว่าผลชันสูตรจะว่ายังไง อีฉันว่าเรานิ่งๆ รอให้อัยการสั่งฟ้อง แล้วได้สำนวนมาศึกษาว่าจริงๆ ฝ่ายกล่าวหาเขามีอะไรแค่ไหน แล้วเราจะไปยังไง ที่เราเตรียมไว้มันได้ไหม พอไหม หรือต้องหาอะไรเพิ่มจะดีกว่า ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ นางนลินเงินนาม หรือป้าถอน อดีตเพื่อนสนิทของลุงพลกล่าวว่าตนเพิ่งทราบเรื่องในช่วงเที่ยง เนื่องจากมีคนทักมาบอกขณะที่ตนกำลังไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนคลับ ซึ่งตนก็รู้สึกตกใจ เพราะไม่คาดคิดมาก่อนว่าป้าแตนจะถูกแจ้งข้อหาด้วย โดยเท่าที่รู้มา วันนี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.กกตูมเดินทางมาที่บ้านของลุงพลป้าแตน แต่ตนไม่ทราบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจมาทำอะไร อาจจะมาแจ้งข่าวให้อีกฝ่ายทราบก็ได้ ตนก็ยังไม่มีโอกาสได้พูดคุยกับทั้งสองคน หลังจากนี้ป้าแตนคงจะต้องพิสูจน์ตัวเองกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ นอกจากนี้ทีมข่าวย้อนบทสัมภาษณ์ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม หกสาม นายชัยพลวิภาหรือลุงพล ลุงของน้องชมพู่ระบุว่าเรื่องช่วงเวลาในไทม์ไลน์วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ช่วงที่กลับมาจากสวนยางหลังไปวัด จี พี เอส จนกระทั่งก่อนออกไปรับพระช่วงเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีหลังจากตนออกจากสวนยาง เก้านาฬิกายี่สิบสองนาทีหลังจากนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาจอดที่หน้าบ้านซึ่งน่าจะเป็นช่วง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีจากนั้นตนได้เอาพวกมีดกรีดยางยากันยุงที่อยู่ที่รถเอาออกไปวางในครัวซึ่งอยู่หน้าบ้านจากนั้นตนก็เดินเข้าบ้านโดยตนเป็นคนเปิดผ้าสแลนสีดำออกซึ่งตอนนั้นรถกระบะยังจอดอยู่ในบ้านจากนั้นตนก็ถอดเสื้อผ้าออกเหลือแต่กางเกงขาสั้นตนก็ไปอาบน้ำโดยเดินเข้าไปอาบน้ำแปรงฟันสบู่ไม่ถูตนไม่รู้ช่วงเวลาของการอาบน้ำตนก็เปลี่ยนชุดใส่เสื้อผ้าจากนั้นก็ติดเครื่องยนต์ก็ไม่ได้ดูเวลาคิดว่าน่าจะใกล้เวลา สิบนาฬิกาจึงออกจากบ้านหลังจากตนทำธุระในบ้านเสร็จก็ต้องรีบออกไปรับพระตนก็ต้องเหลือเวลาให้ป้าแตนอาบน้ำด้วยซึ่งตอนที่ตนออกจากบ้านป้าแตนก็ยังอยู่ในบ้านยังไม่ได้อาบน้ำระหว่างทางยืนยันว่ายังไม่เจอน้องสดิ้งยังไม่รู้ว่าน้องชมพู่หายตัวไปไม่มีใครมาหาที่บ้านระหว่างที่ตนอาบน้ำน้องสดิ้งก็ยังไม่มาตนไม่ได้ออกไปนอกเขตของบ้านเลยหากตนออกไปเจอสดิ้งตนต้องถามอยู่แล้วซึ่งตนไม่เห็นจริงไทม์ไลน์ลุงพลวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม จะเปลี่ยนไปหลังจากป้าแตนอดีตเพื่อนซี้ไม่ยืนยันเวลาตามเดิมที่เคยให้ข้อมูลก่อนหน้านี้